สวัสดีค่ะ มาพบกับเหล่าซือเชอรี่นะคะ จากเพจบ้านภาษาจีนกลางค่ะ วันนี้เราจะมาเรียน汉语教程นะคะ เล่ม 上ก็คือเล่มแรกนะคะ เราจะขึ้น第二课บทที่สองนะคะ บทที่สองนี้หัวข้อก็คือ汉语不太难汉语不太难汉语ก็คือภาษาจีนนะคะ不太แปลว่าไม่ค่อยนะคะ不太难คือไม่ค่อยยากเกินไปไทหมายถึงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนานก็คือแปลว่ายากอ่ะหัวข้อวันนี้คือ汉语不太难ภาษาจีนไม่ค่อยยากนะคะ มาดู part แรกกันเลยนะคะ 一课文บทเรียนนะคะ มี A กับ B สนทนากันค่ะ A บอกว่าหนีมังมะหนีหมังมะหนีแปลว่าอะไรคะ คุณหรือเธอนะคะหมังแปลว่า ยุ่ง มาแปลว่า ไหมหนีหมังมาคุณยุ่งไหมนะคะ B ตอบว่าเหินหมังเหินหมังแปลว่า ยุ่งมากเลยนะคะ เราจะเอาคำว่าเหินวางไว้ข้างหน้านะคะคำว่าหมังที่แปลว่ายุ่ง เราจะไม่พูดหมังเหินยุ่งมากเหมือนคนไทยอย่างนี้ไม่ใช่ คนจีนจะต้องเอาคำว่ามากไปวางไว้ข้างหน้า แล้วก็เอาคำว่ายุ่งมาวางไว้ข้างหลังนะคะ ต่อด้วยบทสนทนาถัดมาค่ะ A พูดว่า汉语难吗汉语难吗汉语是什么意思แปลว่าอะไรคะ ภาษาจีนค่ะนานแปลว่า ยากนะคะ มาแปลว่า ไหม ภาษาจีนยากไหม汉语难吗 B ตอบว่าปูไทหนานปูไทหนานไม่ค่อยยากนะคะไม่ยากเกินไป เก่งมากเลยนะคะ ลองอ่านตามเราชื่อดูนะคะ อีกรอบหนึ่งนะหนีหมังมาเหินหมัง汉语难吗不太难เก่งมากค่ะ มาดูด้านล่างนะคะ part ที่สองนะคะ生词คำศัพท์ใหม่ค่ะ第一คำที่หนึ่งนะคะเมออังมังมังหมางหมางแปลว่า ยุ่งนะคะ第二คำที่สองมาอันนี้ไม่มีเสียงพยัญชนะ เออไม่มีเสียงวรรณยุกต์ด้านบนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะออกเป็นเสียงเบาหรือที่เราเรียกกันว่าชิงเซิงนะคะ มาแปลว่าไหมนะคะ ใช้ต่อท้ายประโยค ประโยคไหนมีมาลงท้าย ให้เรารู้เลยเลยค่ะว่าอันนั้นคือประโยคคำถามนั่นเองนะคะ ข้อที่สามตี้ซันเหิน 很เฮินเหินเหินเหินแปลว่ามากนะคะ第四ข้อที่สี่ค่ะ汉语汉语ภาษาจีนนะคะ汉语แปลว่าภาษาจีน第五ข้อที่ห้าค่ะหนานเนออันนานนานหนานหนานแปลว่า ยากนะคะ ต่อไป อีกหน้าหนึ่งนะคะ ข้อที่หกไทเธอไอไทไทไถไถไทไทแปลว่าเกินไปนะคะ ข้อที่เจ็ดคำนี้ง่ายมากๆ ป้าปะ ป้าปะ แปลว่า คุณพ่อค่ะ ตี้ปาข้อที่แปดนะคะ มาม่ะ มาม่ะ ไม่ใช่มาม่านะ มาม่ะ แปลว่าคุณแม่นะคะ ข้อที่เก้าค่ะ ทา ทาตัวนี้นะคะ สังเกตจากตัวจีน ทาตัวนี้หมายถึงเขาผู้ชายนะคะ ข้อที่สิบ อันนี้อ่านว่าทาเช่นเดียวกัน แต่จะหมายถึงเขาผู้หญิงนะคะ ตัวจีนตัวด้านหน้าเนี่ยจะเขียนแตกต่างกัน นักเรียนต้องสังเกตให้ดีๆนะคะ ข้อที่สิบเอ็ดค่ะ หนาน อุ๊ย ออกเสียงเหมือนคำว่ายากเลยค่ะเราชื่อด้วยถูกต้องค่ะ ออกเสียงเหมือนกัน พินอินเขียนเหมือนกัน อะไรที่ต่างกันคะ ฮั่นจื้อค่ะ ตัวอักษรจีนไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไป十二ข้อที่สิบสองค่ะ เกอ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 แปลว่าพี่ชายค่ะ十三弟弟弟弟แปลว่าน้องชายนะคะ十四妹妹妹妹แปลว่าน้องสาวค่ะ โอเค เรามาทวนคำศัพท์กันอีกทีนะคะหมัง ยุ่ง มา ไหม เหิน มาก ฮั่นหยู่ภาษาจีน หนาน ยาก ไท่ เกินไป ป้าป่ะ คุณพ่อ มาม่ะ คุณแม่ ทา เขาผู้ชาย ทา เขาผู้หญิง หนาน ผู้ชาย เกอเกอพี่ชาย ตี้ติ น้องชาย เม่เม่น้องสาว เก่งมากค่ะ ทุกคนลองไปฝึกอ่านนะคะ ฝึกฟังบ่อยๆ แล้วก็ฝึกจำคำศัพท์กันนะคะ ครั้งหน้าเราจะมาสอนฮั่นหยู่เชี่ยวเฉิงต่อให้อีกนะคะ อย่าลืมฝากกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ทั้งทาง YouTube Channel เพจ Facebook บ้านภาษาจีนกลางนะคะ ไอ จี แล้วก็ Twitter ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับเหล่าซือเชอรี่และเพจบ้านภาษาจีนกลางค่ะ วันนี้ไปแล้ว 再见。